ไอ้มาคาลิบาะตบะตเออมาคาลิบละเพื่อนเราเนาะบเป็บมากเออก็เป็นบ้าตะทนเียวล้เมื่อไหร่ะะบะบึกนบ้าอย่างี คืนน่ม่สิเดินมใหม่แบบนี้ถ้าบด้ามมันเป็นบปนีเลยมันขีหม้าของอะไรปนีซะอาปาเล่ยมันคือบ่ฮักคือแผ่ดินไหวหรือ้วนห่าหดอยดน อ้าบอนเอ้เมียอายเป็นตาในเธอโลกกูโอ้ยมาสวยไรเธอโดนนางทายอาบคอนกูเมียเอ้เมียกูขอเบ็ดด้ไป mức vào kỳ hãy cầm ta vỡ cầm to nàng ơi nàng bỏ khỏi đỡ hỏi đeo ai đã sang đeo của những luân lòng tại vì nhà năm tháng bà thẳng tay tê kia ไอ้สังละก็เดือน้อนอภยไอ้เออตูวลูกสากก่อนท่านผู้บพอภัยเลยไอ้ขอลาเดกเดนดีไอ้บุญจากไอ้บ่มี อยไอ้ลมบ้านนอเ่งอยู่กับขอใหญ่เลยอย่าพอนกูก็เพิ่งยังดักนดีเมอก่อนจกดีขอให้เบิกลับมาเ็ต่อกันอย่าพอนีเกี้ยว น้องเอ๋สู่ดิไซถึกตัวตนสู่ดีสักน้องผีชายไท้ไปเอาเงินมาไทยนอกไปเอาพรอลาไปเมียบอเป็นพือนกำเบาทางเท่านำตาไหลได้ตาขึ้นเมื่อบาทชมช้หนาหน่อยอ่อนทุบเอ๋นับตังแต่สู่ดิไซเอาลูกหน่อยสองคนไปกำนัมเศรษฐีคนหนม่เอาไปนลูกหักอยู่เลือดอบ่าย ในห้องมีนอดีใดพี่น้องเอ๋ยหมอบญน้ำกัดดอกเขาสิไปปากตาในท่านีว่าจังไหนจากนี้ผมกับหมอบนน้ำ้อมรับ้อกของเขา บัวลอยจะพูนงาทำไมจากาเร็วเกินไปบัวลอยปรอยู่ที เนียก็จะไปใส่ไปหาตีไกลมากกเงินกัะเบิดเดนไพเรียนกเงนกระเบิด่มาสิาขอเงินนมันมีอนี่มันไปใส่อะนี่นะกีดาวีห้าไปดูใสเอาวมเป็นนาันีมันขึ้นทเกิดเรื่อง้อกนัดยังบ่เป็นสุขแต่นาอเออน่ก็ว่าถือบาดเนี่ย แม่เอามาอ้ายแกน้องหลาน <laughs> <laughs>: <lava. svoir sangat Eugene1> เจ้านักกินแต่เห้ากินแต่เดือดงเหล้าชูเว้นเจ้าบ่เบื่ออะไรตีได้เนอันวมาเนี่ยบอตรเียนีแต่ไม่ยังง่นกืยังจบใหอเจ้าเอ้ยขอบืนเมื่อเอื้อนไ่ียากอี่ยงนา่เร็ดแล้วล่ะเงื่อนข้าไ้เป็นตีใครบัตรเือดน้อง่ะเอา แสดงว่าเจ้าก็ต้องการเงินกด้เงินัไดรองนการเงินมันก็ได้เงินานไลยเงินบบกหลายๆบังบว่านี่เรเขาปันกันพูดอะไรจังเไอไปแทไปเบิมดอยละอันสามอยสามอย้จก็บหลายแ่เจาก็ยิ่ประจักษ์จงลูกจงเมียนี่ฮะ mẹ người khi bọn mẹ thì đấy là chồng bụng bọn em chồng bay lạ nè bọn chồng bay sang lạ nè ngọt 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 บอกดีๆยกตัวอรวแ่าเอาเงินมาบเอไปลแค่น้ามนี่อันนี้มื้อนี้พวรนังเที่ยวไปไว้มื้อนี่สิไปอีกเด้อีานกูจะขอเงินน้มันสิบีกพากสั่งไอ่ไอเมียเน่จะจะสูบบุี่ก็ไอ่ไอ่งนเรียกไอกรมแตงยังแตกดรงมาแรงเนี่ยมียบอนี่มีแต่อกเตานี่แหละเพื่อนมันเบิรแล้ว เท่าไหร่ยไส่เราเาจะเลยไม่หยังงนียไม่อยังนะน้ำน้ำไม่ยังเป็นจั่สารน้ำใส่ใจจริงน้ำแดงน้ำดำไม่หยังนันพีตะสีพุนน่ะสกินไห้ยังไะอันนี้ไปอพยพเมืไอเป็ไใจเดินขึ้นที่ไอแปไหน้อกบดด้อสอไปพจะสี่ดอกไอ ขึ้จะบอก,กสันงเมียก็บอกด้นยแล่ป้าเอาอันเครื่องบอยูบ้นบอกจะขายมาปั่นกันป้เาเนเอ,าอายเพว่าจะสั่นถ้าย,าายังไอ้เพสีห็นุเรียงกับเมียเนี่ะเครื่องบอยูบานนกนั้นจะขายได้สั่งไหนเอา,เอ,าอีกอยง่งบอนมกักกะสีหาชิพันไปิเรียวเนี่ยบอลมักกสีหาชิพันก็ิวนเสียกั่าางาอยู่บอกครฮะบอกพวกในัวกับปาใจอ่อน มเถ้าบางเงินขังมึงบัดนี้มึงไปขายหีไหมกูไปมึงมึงคือเบอกง่ายแท้มันมาเป็นหอยแข้งอยู่ตลาดได้สิแค่ขายเอาขายเอาไงจริงป่ะไปก่อนจะเสร็จแล้วถ้าบอกยืนติดกับไอ้บาทไอ้พวกเพื่อนไปไปบอกกับยืนไหนเงื่อนไปบอกกับยืนไหนเงื่อนอ่าไปไปก่อนไปก่เดี๋ยวมันจริงที่เบอกเป็นายเนาะไปไปไป Yeah. <laughs>